เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการขับขึ้นลานจอดรถบน คอนโดกันนะก็ส่วนมากเวลามีลานจอดรถนะคะที่มันเป็นชั้นๆลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกันเกือบทุกคอนโดเลยเดี๋ยวมาดูที่นี่กันนะคะ อันดับแรกต้องดูก่อนนะว่าเราสามารถขับสวนทางกันได้ไหมซึ่งดูลักษณะแล้วตรงนี้จะต้องขับสวนทางกันนะคะเห็นไหมมีเส้นแบ่งเลน เพราะฉะนั้นบังคับรถให้อยู่เลนซ้ายของตัวเองไว้นะคะเลี้ยวทางไหนมองไกลไปทางนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันนะคะพอเราจะเลี้ยวขวาให้เราสังเกตเสาตรงนี้ค่ะเสาต้นแรกกระจกมองข้างเราเลยเสาเนี่ยเริ่มหมุนขวาได้เลย แล้วก็มองขวาไปไกลเลยค่ะหมุนขวาต่อเนื่องไปเลยนะไม่ต้องมองซ้ายเยอะนะคะมองซ้ายเยอะเดี๋ยวมันจะไปไม่ได้พอรถตรงทางเราก็คือล้อตรงพอเราจะเลี้ยวต่อเนี่ยค่ะกระจกมองข้างด้านขวาเรานะมันจะมีเส้นแบ่งเลนอยู่ตรงกลางเนี่ยกระจกมองข้างเราใกล้ถึงเส้นแล้วเราหมุนพวงมาลัยนะคะ ในลานจอดแบบนี้ไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะนะเดี๋ยวพอเราจะเลี้ยวขวาอีกถ้ามองให้ง่ายขึ้นก็คือเสาต้นแรกเนี่ยค่ะกระจกเริ่มพ้นเสาให้เราหมุนพวงมาลัยหมุนขวามองขวาไปไกลนะปล่อยเบรกช่วยไม่ต้องใช้คันเร่งนะคะ อ่ะพอจะขึ้นมองไกลขึ้นไปก่อนมีใครจะลงมาไหมถ้าไม่มีใครลงมา กระจกเลยเสาเล็กน้อยให้เราหมุนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นมองไกลไปด้านบนเลยค่ะต้องการให้รถตรงกับเลนไหนมองไกลไปถึงช่องว่างไปถึงท้องฟ้าตรงนู้นเลย สังเกตในกระจกนู้นนะด้านขวามีรถมาไหมพอกระจกเราเลยเสาเลขสามต้นแรกนะคะให้เราหมุนขวาต่อเนื่องแล้วมองขวาไปไกลเลย ถ้าเรามองขวาไปไกลได้อะเส้นนำสายตาเราดีอะซ้ายมันจะไม่ชนเลยนะคะพอเราจะเลี้ยวขวาต่อใช่ไหมกระจกเลยเสาเลขสามเนี่ยค่ะแล้วก็หมุนขวาต่อเนื่องแล้วมองขวาไปไกลๆนะเราก็มองตรงนะต้องการให้รถตรงคันไหนเหมือนคันสีดำเนี่ยคุณน่าต้องการให้รถตรงคุณน่าก็จ้องคันนี้ไว้แล้วคืนพวงมาลัยให้รถเราตรงกับเขาพอจะเลี้ยวขวาอีกค่ะกระจกเราเลยเสาต้นแรกสีชมพูเนี่ยค่ะให้เราหมุนขวาต่อเนื่องปล่อยเบรกช่วยไม่ต้องเร่งนะคะ อ่าหมุนขวามองขวาไปไกลเลยพอรถเราใกล้ตรงทางคือล้อตรงกลับมาพอจะขึ้นแตะเบรกรอไว้ก่อน กระจกเราเลยเห็นไหมเสาสีชมพูหมุนขวาต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วมองขวาขึ้นไปไกลๆด้านบนเลย หลังจากนั้นมองไกลไปข้างหน้านะคะต้องการให้รถตรงกับสิ่งไหนมองไกลไปถึงสิ่งนั้นตอนนี้คุณนัทต้องการให้รถตรงกับท้องฟ้าก็มองท้องฟ้าไปยาวๆ มาถึงตรงนี้เห็นไหมกระจกพ้นเหลี่ยมตรงนี้ค่ะอ่าเสาตรงเนี้ยแล้วก็หมุน แบบนี้เลยหมุนขวามองขวาไปไกลๆนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวคุณนัทจะกลับรถตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนลงกันนะคะถ้าเราต้องการกลับรถนะเป็นถนนโล่งขนาดนี้ไม่มีรถจอดเลยค่ะนำรถชิดฝั่งซ้ายไว้ก่อน เพราะเราขับเลนซ้ายกันก็ชิดซ้ายไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อตั้งรถตรงได้แล้วใช่ไหมชิดซ้ายได้หมุนขวาให้สุดเลยค่ะปล่อยเบรกน้อยๆแล้วก็รีบหมุนขวา หลังจากนั้นก็มองขวานะมีรถคันอื่นมาไหมนะคะสังเกตด้านซ้ายรถเราก็ค่อยหลบสิ่งกีดขวางหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นพอรถเราเริ่มตรงทางค่อยๆคืนล้อตรงกลับมา ไม่ต้องเร่งนะ ปล่อยเบรกไปอย่างเดียวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะ มันอยู่ในลานจอดรถส่วนบุคคลนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนลงกัน ตอนขึ้นหมุนขวา ตอนลงหมุนซ้ายนะคะ อ่ะเวลาหมุนซ้ายนะ กระจกเราค่ะ ตรงกับเสาต้นแรกตรงนี้อ่ะปลายกระจกมองข้างเรา รู้สึกว่าตรงปุ๊บให้เราหมุนซ้ายต่อเนื่องเลยค่ะ หลังจากนั้นมองลงไปด้านล่าง เท้ารอที่เบรกตลอดเวลา ห้ามใช้คันเร่งนะ อ่าพอเรามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเช็คในกระจกมองข้างด้านซ้าย อ่าลองมองในกระจกมองข้างด้านซ้ายดูนะคะ ว่ามีช่องว่างระหว่างรถเรากับสิ่งกีดขวางไหม เห็นเสาขอบสีเหลืองเทาๆตรงนั้นไหมคะ เห็นไหม ถ้ามีช่องว่างระหว่างรถครูณัฐกับเสาอย่างเงี้ยถือว่าโอเค อย่างเงี้ยผ่านไปได้นะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะลงกันต่อนะคะ ตอนนี้พวงมาลัยครูณัฐอยู่ซ้ายสุดอยู่นะ ถ้าเราปล่อยให้รถไหลไปอย่างนี้แล้วไม่คืนพวงมาลัยเห็นไหม มันจะเข้าหาด้านซ้าย ดังนั้นมองตรงเลยค่ะ อย่าไปมองซ้าย ก็คือล้อตรงกลับมา คืนล้อทันไม่ทันน่ะ ขึ้นอยู่กับการมอง แล้วก็การชะลอรถของเรา ปัจจัยหลักมีแค่นี้เอง การที่เราหมุนไม่ทันก็คือเราซิ่งเกินไปนะคะ ปล่อยเบรกเร็วเกินไป เหมือนเดิมนะ จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม กระจกมองข้างด้านซ้าย รู้สึกว่าตรงกับขอบเสาด้านนอกตรงนี้ค่ะ อย่าให้เลยนะ พอตรงปุ๊บหมุนซ้ายต่อเนื่องเลยค่ะ ปล่อยเบรกช่วยนะ ไม่ต้องเร่งนะคะ หมุนซ้ายมองซ้ายไปไกลๆเลย หลังจากนั้นพอรถเราตรงกับคันสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ให้เราคืนล้อตรงมองคันสีน้ำเงินไว้ แตะเบรกไว้นะตอนนี้ พอกระจกเรานะคะ ตรงกับเหลี่ยมเสานี้เหมือนเดิมค่ะ หมุนซ้ายต่อเนื่องเลย ปล่อยเบรกช่วยด้วยนะ ถ้าหมุนอยู่กับที่เบียดซ้ายแน่นอนนะคะ แต่ไม่ต้องใช้คันเร่ง หลังจากนั้นก็มองตรงค่ะ มองตรงไปสุดตึกฝั่งนู้นก่อน อย่าเพิ่งไปมองทางเลี้ยวเพราะเรายังไม่เลี้ยวนะคะ หลังจากนั้นพอจะเลี้ยวเห็นเสาเลขสามสีชมพูใช่ไหม ปลายกระจกเรานะคะ ตรงกับริมเสาด้านนอกปุ๊บ ปล่อยเบรกแล้วหมุนซ้ายต่อเนื่องเลยค่ะ ปล่อยเบรกน้อยๆนะ ถ้าหมุนช้าปล่อยน้อย ถ้าเราหมุนได้เร็วค่อยปล่อยเยอะนะคะ เนี่ยคือล้อตรงกลับมา เหมือนเดิมเลยค่ะ จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตอนนี้พวงมาลัยคุณนัทตรงอยู่ ปลายกระจกซ้ายนะ ตรงมุมเสานี้ปุ๊บ พอจะเริ่มหมุนปล่อยเบรกเท้าขึ้นมาครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็หมุนต่อเนื่อง รถก็จะได้ไหลไปช้าๆนะคะ อย่าปล่อยเบรกหมดนะ เพราะมือใหม่หมุนช้าอยู่แล้วนะคะ ก็มองไปถึงรถคันสีเทาด้านล่าง พยายามค่อยๆปรับรถเราให้ตรงกับรถเขา จ้องรถเขาไว้เลยค่ะ เนี่ยมองรถคันนี้ไว้เลย ถ้ารู้สึกไม่ตรงก็ค่อยๆปรับพวงมาลัย พอจะเลี้ยวเมื่อไหร่อะค่ะ พวงมาลัยเรานิ่งแล้วถูกไหม ตรงแล้ว ก็ค่อยเล็งซ้ายโดยที่พวงมาลัยนิ่งๆ ชะลอรถไว้นะ กระจกเราตรงเหลี่ยมเสาด้านนอก ปล่อยเบรกนิดนึงค่ะ แล้วหมุนซ้าย ปล่อยเบรกปุ๊บหมุนเลยนะ หมุนซ้ายต่อเนื่องเลยค่ะ หลังจากนั้นมองไกลไปถึงข้างหน้า ต้องการให้รถตรงคันไหนจ้องคันนั้นไว้ แล้วค่อยๆคืนพวงมาลัยให้รถเราตรงเขา เท้าอยู่ที่เบรกนะ ตอนนี้คุณนัทชะลอรถตลอด อ่า เหมือนเดิมค่ะ จะเลี้ยวซ้าย กระจกตรงขอบเสาด้านนอก ปล่อยเบรกนิดนึง หมุนซ้ายต่อเนื่องนะคะ ห้ามหมุนอยู่กับที่นะ ถ้าหมุนแล้วรถไม่เคลื่อนที่ ซ้ายเบียดซ้ายชนแน่นอนนะคะ พยายามค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ ครูณัฐรู้ว่ามันยากต้องใช้เวลา เหมือนเดิมเลยค่ะ จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมอ่ากระจกตรงมุมเสาด้านนอกด้านซ้ายตรงนี้ใช่ไหมคะ ปล่อยเบรกนิดนึง พอยกเท้าปล่อยเบรกปุ๊บพวงมาลัยหมุนเลยค่ะ รถก็ไปพวงมาลัยก็หมุนนะคะ รถไปช้าพวงมาลัยหมุนช้า รถไปเร็วพวงมาลัยหมุนเร็ว ที่แคบต้องสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะคะ กระจกเรานะ ตรงมุมเสาด้านนอก ปล่อยเบรกเล็กน้อยหมุนซ้ายต่อเนื่อง รถก็ไปพวงมาลัยก็หมุนนะคะ หลังจากนั้นมองลงไปด้านล่างเลย ต้องการให้รถตรงคันไหน เมื่อรถเราชี้ตรงคันนั้น คืนพวงมาลัยกลับมา อย่าให้มันเอียงออกไป แล้วมองแค่คันข้างหน้าไว้ ตอนนี้ครูณัฐมองคันสีขาวนี้อยู่ตลอดเลย อ่าเหมือนเดิมเลยค่ะ จะเลี้ยวซ้ายกันและกระจกตรงขอบเสาด้านนอกนะคะ ปล่อยเบรกหมุนซ้าย รถก็ไป พวงมาลัยก็หมุนนะคะ หลังจากนั้นก็มองตรงเลยค่ะ ต้องการให้รถเราตรง นี่คือการวนขึ้นลานจอดรถนะคะ โอเคลานจอดรถเนี้ยมันไม่ได้แคบมาก เพราะไม่มีรถสวนทางมาเลย แต่เดี๋ยวถ้าครูณัฐได้มีโอกาสนะคะ ไปเจอลานจอดรถที่ไหนที่มันแคบกว่านี้นะ แล้วเป็นถนนสวนเลนกันได้ หรือว่าอาจจะเป็นเลนเดียวแต่มันแคบมาก ก็จะทำคลิปมาให้ดูกันนะคะ